อ่านหนังสือคือพลังของชีวิต เพิ่มพิชิตความรู้สู่การเรียน เปิดโลกกว้างชี้นำทางอย่างภาคเพียร ฝึกอ่านเขียนสร้างสรรค์ปันประสบการณ์
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงทิติมา กาญจนี นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามทับสอง การจัดกิจกรรมการอ่านของโรงเรียนบ้านปากน้ำเผดิมจีนนาวาสงเคราะห์ ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลถึงป หก จัดกิจกรรมการอ่านทุกๆวัน โดยเริ่มจากกิจกรรมหน้าเสาธงรู้รักภาษาไทย ก่อนเรียนชั่วโมงแรกทุกระดับชั้นจะท่องบทอาขยานและอ่านคำศัพท์พื้นฐาน วัตถุประสงค์ในการอ่าน หนึ่ง เพิ่มพูนความรู้ สอง สร้างจินตนาการ สาม พัฒนาตนเองและสติปัญญา สี่ ส่งเสริมทักษะและสร้างนิสัยรักการอ่าน ตามที่ครูสอนในห้องเรียน
วันนี้คุณครูจะให้เราเขียนเรื่องจากภาพนะคะ ตามจินตนาการของเราเอง
เอวาเธอเสร็จแล้วเหรอทำไมเธอทำเสร็จเร็วจังเลย
ใช่เราเสร็จแล้ว เราให้คุณครูตรวจแล้ว อ๋อ ตอนพักเที่ยงเราได้ไปอ่านหนังสือที่ห้องสมุดมา เราได้ความรู้จากนิทาน เป็นแนวทางในการเขียน มีทั้งตัวละครและสถานที่ และข้อคิด เดี๋ยวตอนพักเที่ยงเราพาเธอไปอ่านหนังสือที่ห้องสมุดกันนะ
ได้เลย เดี๋ยวเราพาเพื่อนๆไปด้วยนะ
และดีเลย เรียนหนูกับเพื่อนๆได้ไปค้นคว้าอ่านเพิ่มเติมในห้องสมุด หนูเล่าให้เพื่อนฟังว่าชอบอ่านหนังสือนิทานและหนังสือคำศัพท์ต่างๆที่ให้ความรู้ การที่เรียนและเขียนในห้อง หนูมักจะได้คะแนนเต็มเสมอ หนูจึงชวนเพื่อนๆไปอ่านหนังสือที่ห้องสมุด วันนี้หนูจะนำเสนอปันประสบการณ์จากการอ่านจากทิติมาการแต่งตามจินตนาการ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวินาทีหงจนี วันนี้หนูจะมาเล่าเรื่องจากภาพเรื่องปลูกดอกไม้หลังโรงเรียน เช้าวันจันทร์ที่สดใส ฉันตื่นแต่เช้า ฉันอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟัน เพื่อที่จะไปโรงเรียน คาบแรกฉันเรียนกับครูสุชาติ ครูให้ปลูกต้นไม้ กิฟขุดดิน ส่วนเมย์รดน้ำต้นไม้ และไอติมตักดิน พวกเราช่วยกันจนถึงหมดคาบหนึ่งเดือนผ่านไป ฉันและเพื่อนๆฉันเห็นว่าต้นไม้เจริญเติบโตแล้ว สวยงามมาก ฉันดีใจที่ได้มาปลูกต้นไม้ในวัน ตอนนี้หนูจะมาเล่าเรื่องจากภาพตามจินตนาการที่หนูเขียนเอง หนึ่ง ใครพ่อชาวประมงเด็กๆและฉัน สอง ทำอะไรตกปลา สาม ที่ไหนท่าเรือ สี่ เมื่อไหร่ตอนเช้า ห้า อย่างไรมีความสุขและสนุกสนาน หก ทำไม
คุณครูให้จัดกิจกรรมกลุ่มการเขียนเรื่องจากภาพที่เราวาดแล้วอ่านให้เพื่อนในห้องฟัง และมีกิจกรรมทำสื่อป๊อปอัพเขียนเรื่องเอง นอกจากนี้ยังมีใบงานเขียนเรื่องจากภาพอีกมากมาย พวกเราจึงสามารถเขียนเรื่องจากภาพได้เป็นอย่างดี เพราะทุกคนมีประสบการณ์จากการอ่าน การอ่านหนังสือเป็นสิ่งสำคัญ ไม่ว่าจะหนังสือเรียนหนังสือนิทานเราถ้าเราฝึกอ่านทุกๆวัน จะได้ความรู้เพิ่มมากขึ้น ได้รู้คำศัพท์ใหม่ๆที่หลากหลาย และมีความคิดสร้างสรรค์ หนูกับเพื่อนๆจึงชอบมาอ่านหนังสือที่ห้องสมุดทุกๆวันค่ะ
คุณธรรม เลิกย้ำประเพณี
และหนูได้นำเสนอท่องชุมชนยนต์วิถีที่เวทีซีพี
งานประจำปีเกาะแก้วมัตโพน
เอ็น วัน
ผ้ามาริกะ
โรงแรมนานาบุรี ผ่านบทกลอนค่ะ
หนังสือ คือปัญญา ช่วยนำพา คิดอ่านเขียน ฝึกฝนคนแลกเปลี่ยน สู่การเรียนที่ยั่งยืน เพื่อนๆอย่าลืมอ่านหนังสือกันนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย